สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พอกับถนอมศักดิ์ Channel ครับ พาเลาะโรงเกลือครับ EP นี้ครับ เสื้อผ้าหลายๆครับคุณนะ ไปจะพาเลาะโรงเกลือนะครับว่ามันนี้จะได้อย่างแน่นะครับนะ <laughs> เออ ไปจะพาเลาะโรงเกลือครับ ไปเลยไปเลย สวัสดีครับ สาวรถกอล์ฟครับผมกอล์ฟชั่วโมงละ100ชั่วโมงละ100ครับผมเมือง เสื้อผ้าหลายๆครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาได้ครับ ตรงเกลืออรัญประเทศนะ นี่เลย พาเลาะครับมาป่ากับแม่ยางออกก้อนแล้วครับ ยาวไปครับมากอกกางเกง มีทุกอย่างครับเสื้อผ้าเอามาใส่ในกระดอกกระเดือ ได้ละ แม่มาปางกับ น้องมาปางอยู่ไหนล่ะ หาเกงกินยักโตครับ ใส่เหตุงาน ตัวนะครับแม่มาปางยางอยู่หุ่นครับข้างหน้าพุ่นละพุ่นละ เสื้อผ้าหน้าแพร่หลายๆครับผม นี่พ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายน้ำกะมี่ครับ ถือโอกาสพาพี่น้องพามารอโรงเกลือครับที่นี้ ดูนะครับ โน่นแม่มาปางกับน้องมาปางอยู่ที่เอเตอร์ อยู่ตรงหุ่นครับ <laughs> โอ้โน่นน่ะเบื้องหลังครีเอเตอร์ <laughs> อันนี้มันยังไงเนี่ยที่นอน เบาะร่องนั่งครับ รองเท้าไอ้แฟชั่นนี่ครับ รองเท้าคู่จักบาทพวกนี้ก็ได้
หมวกหนูหายไปไหนก็ไม่รู้หมวกสไตล์ที่ร้านหนู
ขนมน้ำก็มีครับ รองเท้าแฟชั่นบ่ใน395มันเป็นผ้าใบครับงามๆ ยาวๆเลยครับไม่มีการตัดต่อครับ ยาวเลยโอ้สตาร์ทงาม สตาร์ทสวยๆเลยนี่ครับโอ้โหสตาร์ทสวย ท่านใดต้องการสตาร์ท เตะบอลครับ อ้าวสวัสดีครับ
นี่แฟนมันพ่ออยู่แถวนี้แม่ซื้อหมวก
โอ้โหร้านนี้สตาร์ทเพียบเลย สตาร์ทเพียบเลยครับโอ้โหงามๆครับนี่ ครับ ของขายหลายหลายในกระปากอะไรอย่างเนาะ ฮะ ฮะ ปังกระบอกบ้านลูก
รถหนักเนี่ยมาเห็นไหม ใช่ไหม
ได้ครับลูกไป
เอา
แต่มาปางเลิกเสื้อหมวกครับ ปางแดดฮอน ซื้อหมวก <laughs> ซื้อหมวก
วันนี้กระดกหัว
เอ้ยมีกระดกหูได้ด้วย <laughs> อ๋อ
มาบีบมาไม่กระดก
เออ ของร้านเยอะแยะมากมายครับผม สมกับเป็นตลาดโรงเกลือตลาดมือสองนะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองครับ เพียบเลยเพียบเลย นะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ จักรยานก็มีบาทเนี่ย จักรยาน ไปครับ
อ๋อของ
หาเลาะต่อครับบัดเนี่ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวหาหอมกระเทียมไป กินน้ำครับ ซื้อหอมกระเทียม
สายหวานพี่จะบอกว่าของพี่ก็โดนเหมือนกันโดนยึด Steam หมดเพื่อนก็โดนกันหมดเลย
นี่ครับร้านหอมกระเทียมร้านนี้ฮะ เสารถกอล์ฟกันนั่งครับชั่วโมงละ100ครับ น้องมาปางอยู่นี่ น้องมาปาง
อุ้ยเดือน
น้องปางบ๊ายบายหน่อย
นึงได้ประมาณได้เกือบ20เหรียญแล้ว มันผิดสังเกตไง
ปาเบิ้งหอมกระเทียมครับซื้อหอมกระเทียมไปกิน
โอเคโอเคแสดงว่ามันเหมือนกันโดน
นี่ครับหอมสวยๆกระเทียมสวยๆ
พ่อเอาแบบพวงหรือไม่พวงพวงไม่พวงก็ราคาเดียวกันเหรอ
อันนี้85เหมือนกัน
นี่
แต่ถ้าเหมือนกัน
นี่
สวยๆสวยๆครับนี่กระเทียมสวยๆนี่โอ้ น่ากิน
เอานี้ครึ่งโล
นี่ แม่มาปากมาซื้อหอมกระเทียมไปฝากยาครับ พริกแห้ง หอมกระเทียมนะครับนี่เลย ครับ ได้หอมได้กระเทียมไปฝากผู้เฒ่าแล้วครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ้งกางเกงสักโตครับผมกางเกงยีน ไปใส่ทำงานครับ เลาะลงเกินยากๆครับอีพีนี้ครับผม มาปางมาเห็นรองเท้าบูทจะได้รองเท้าบูทครับนี่รองเท้าบูทตูน
น้องใส่ไหมคะ
ลองเลยใส่ลองเลยสวมใส่เลย
ประมาณ43 44หรอเบอร์
นี่ ฝนก็จะมานะครับเรือบานี่ฝนเมื่อตึ๊บมาเลยครับโอ้โห ตัวนะครับ ผู้คนปุ้งไฟปุ้งไฟนั่นจักมาเลาะอย่างกันครับมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์เซาครับ เซาขี่เลาะน้ำในตลาดนี่นะครับ คิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงคือกันครับ ชั่วโมงละ100ชั่วโมงละ40 50มั่งมอเตอร์ไซค์นี่นะ ส่วนรถกอล์ฟนี่ชั่วโมงละ100ครับ ผู้ใดท่านเคยมานะครับเนาะเซารถกอล์ฟขี่ชั่วโมงละ100ครับ เอาสัก2 ชั่วโมงมื่อนี้พวกผมเอา2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงกว่าครับผม ยังได้ของกันคนละเล็กคนละน้อยครับมีหอมกระเทียมแล้วก็มีรองเท้าแน่นะรองเท้าบูทจะได้รองเท้าบูท มาปังได้กี่คู่ลูก2 คู่ฝากน้องคู่หนึ่งใช่ไหม พอดีเลยนะ นี่
ไม่โชว์แล้วฟังสายได้คู่ไหน
นี่
เร็วค่ะไปนี้
ไปครับไปร้านต่อไปครับ ค้นหากันต่อไปวันนี้เราจะเอาอะไรบ้างในงานยาวๆครับผมคลิปนี้นะพาเลาะลงเกลือยาวๆเลยครับของหลายหลายของ โอ้โห โอ้โหเพลงเขาปะ เขามาในโฮมแล้วครับอันนี้ <laughs> ลดความร้อนแล้วนะจังน้อยครับ แดดเมืองไทยก็หูอยู่ครับว่ามันร้อน เดี๋ยวไปตามหาเกงยีนกันครับ
เอาของพี่ต้น
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลงนะ
เออป้ามาดูปะ
ดูไอ้รถเดี๋ยวนะเดี๋ยว
พอ ต้อง ไปก่อนทางนู้นนะ
โอ้ดีผ้าเช็ดเท้าก็มีโอ้ของหลายครับของหลายมากเลือกน้ำบ่ถูกเลยของเยอะแยะเลย นู่นนะ เสื้อผ้าสวยๆครับผม แม่มาปางครับน้องมาปางกำลังลงไปเลือกอยู่ครับ พากันยางอยู่นี่นะ อุปกรณ์ไฟก็หลายครับผมนะโอ้โห เยอะแยะมากมายครับ ไฟไล่สดก็มีนี่ ไฟไล่สด แล้วก็มี LED ไอ้แล้วก็ไอ้โซลาร์เซลล์ก็มีครับ หลากหลาย มีหลากหลายให้เลือกครับแล้วก็กางเกงสั้นกางเกงขายาวเพียบเลยสวยๆนั่นเลยครับ ไปครับเดิน หาเรื่องซื้อต่อไปครับ เข้าชั่วโมงที่สองใกล้แล้วนะแม่ใกล้จะครึ่งแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อใกล้ๆรถเราก็ได้กางเกงยีน
เออ มันอยู่โซนใกล้เห็นเลยเหรอ
โอ้ เสื้อผ้าสวยๆเพียบเลยครับ เสื้อผ้าเด็กน้อยก็มี
ดูไหมล่ะ
เพียบเลย
อ่ะพ่อแวะแวะ
สุดนอนเด็กสวยๆครับผม มาปางกับแม่กำลัง เดินส้มอยู่พุ่นครับ3 ตัว 100บ่นี่ราคานี่ครับหอยอยู่นี่3 ตัว 100สีสัน โอ้นี่ครับ นี่คือสิ่งประดิษฐ์จากลวดครับ สวยๆเลย โอ้โหสวยงามมากฝีมือมากครับ ฝีมือมากฝีมือมาก นกยุงก็สวยมากนะครับ ราคามี650มี1,200นะครับ นะแล้วแต่ความสวยความงามนะครับ หญ้าเทียมนี่ครับหญ้าเทียมไปปลูกสนามหญ้า ครับผม คลิปโรงเกลือก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับได้ของติดไม้ติดมือกันคนละเล็กคนละน้อยครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม